ใจ
ผู้การคะดื่มน้ำก่อนเถอะค่ะน้ำที่ผู้การเอามาให้ไงคะ
ขอบคุณมากครับป้า
ชื่นชื่นใจค่ะ
บังเอิญที่บนเรือเนี่ยมันก็ยุ่งๆกันหน่อยผมเลยต้องคุมทหารมาเอง
โอ้ย
มาเจอเจ้าของเกาะไล่ซะ
ขอบคุณ แม่ขอโทษแทนคุณหนูด้วยนะคะเออขี้แสนงอนค่ะผู้การอย่าถือสาเลยนะคะ
โอ้โหไม่ถือสาแล้วครับ
ค่ะ
คนที่เคยโดนตามใจมาตั้งแต่เด็กก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
<laughs> ดิฉันเองอะตามใจ อ๋อ นั่งพักตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะหาของว่างมาให้ เออหรืออยากจะรับทานบะหมี่ไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันครับ
ค่ะ
กลางวันนี้ยังไม่ได้ทานอะไรมาเลย
โอ้โถ หิวแย่เดี๋ยวจะไปลวกบะหมี่มาให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เราเดี๋ยวค่ะ
เจียมหนูหิวแล้วล่ะ
จ้า อ่ะค่ะ
อ้าวแล้วผู้การ ผู้การเรือหางยาวนี่ทำไมยังไม่กลับอีกเนี่ย
ก็ <coughs> อีกสักพักหนึ่งมั้งครับ เพราะว่าตอนนี้ป้าเจียมกำลังจะเตรียมอาหารให้ผมอยู่
หนูห้ามนะเจียม เรื่องอะไรต้องให้คนอื่นกินของมีจำกัดเนี่ย ใครอยากกินด้วยก็ช่วยตัวเองเอาสิ
คุณหนูคะ
<coughs> ไม่เป็นไรแล้วครับป้าเจียม คงจะอดอยากจริงๆอ่ะถึงได้พูดอย่างนั้น คุณพิชานิกาครับงั้นผมขออาศัยสถานที่เท่านั้นก็แล้วกันเรื่องอาหารผมจัดการเอง คงนั่งทานอาหาร ที่นี่ คงจะไม่ทำให้ เกาะเนี่ย สึกลงไปมากกว่านี้นะครับ
จานแรกก็ยำใหญ่ซีฟู้ดครับผมจานที่สองก็เป็นปลาเก๋าอบน้ำผึ้งจานที่สามนี่ก็เป็นสลัดกุ้งสดครับครับผมจานที่สี่นี่ก็เป็นออเดอร์ครับ ทั้งหมดนี่ไม่มีแคลอรี่นะครับรับรองว่าคุณหนูรับประทานแล้วน้ำหนักจะไม่ขึ้นครับผม
ลองชิมฝีมือของสหโพธิ์ก็ดูสิครับคุณหนู
ฉันดูทุกอย่างที่พูดนะ แต่ฉันยังไม่อยากทาน แต่ไม่แน่ถ้าอยู่คนเดียวอาจจะอยากทานก็ได้
สาเหตุคงเป็นที่หน้าผมมั้ง <laughs> ไม่ต้องตื้นตันใจมากนะครับคุณหนู
อ๋อยังไม่รู้อีกเหรอว่าที่ฉันไม่อยากทานเพราะว่าฉันเบื่อหน้าคนบางคน
ขออนุญาตกลับเลยครับผม
อ้าว จะรีบไปไหนคุณสมศักดิ์
มีบางคนไม่ชอบหน้ากับผมครับ
อ้าว ถ้างั้นเราก็ไปเสียด้วยกันเลยสิ
อุ้ยตายกับข้าวน่ารับประทานเหลือเกินถ้าอย่างนั้นคุณหนูก็รับประทานซะตรงนี้ก็แล้วกันนะคะอุ้ยอย่าไปทานเลยค่ะบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย
แต่หนูจะทานบะหมี่
คะคะ
ก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะว่าคุณพีชานิกาเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ชอบทำตัวเหมือนเด็ก
อย่ามาว่าฉันนะ
แล้วมันไม่จริงเหรอที่ผมพูด นั่งหน้าบึ้งกลัวว่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าตัวเองอารมณ์ไม่ดี สหโพธเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำอาหารให้คุณทานนะแต่คุณหนูก็ไม่ทาน ทำตัวไม่สุภาพ เหมือนกับคน ที่ไม่ได้ถูกการอบรมมา
นี่ คุณกล้าดีไงมาสั่งสอนฉันอ่ะ อ๋อหรือคุณจะพูดว่าจ่านินเขาอบรมคุณมาดีสิ
ใช่พ่อผมเป็นแค่จ่า แล้วยังไง ผมไม่ได้เกิดมาเป็นลูกท่านแบบคุณนี่นะ มันน่าอายตรงไหนล่ะคุณหนู คนเราอ่ะ มันเลือกที่เกิดไม่ได้ คุณหนูนะโชคดีนะ แต่คุณหนูไม่น่าที่จะใช้ความโชคดีของคุณหนู มาดูถูกเหยียดหยามคนที่มันด้อยกว่า
ฉันไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามใครนี่
แม้กระทั่งผมอย่างนั้นเลย ผมไม่โง่หรอกนะ ที่ดูคนไม่ออก ถ้าผมทำให้คุณหนูต้อง โกรธก็ ผมขอโทษนะ ผมอาจจะถือวิสาสะมากไปหน่อย คิดว่าคนเราอ่ะเคยรู้จักกันมาก่อน ต่อไปผมจะไม่ทำให้คุณหนูเนี่ยรำคาญอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับ ทหารเรือ ไม่เคยผิดสัญญา
ขออนุญาตครับ เป็นยังไงครับ อาหารกลางวัน อร่อยมากไหมครับ <laughs> ต้นเรือต้นเรือ เมื่อไหร่จะถึงกำหนดที่จะไปส่งน้ำจืดที่เกาะปูอีกล่ะ
ก็คงอีกสักสองสามวันมั้ง ทำไมเหรอหมอถามทำไม
โอ้ยก็ไม่ทำไมหรอกผมอยากขึ้นไปเที่ยวบ้างอ่ะ เห็นว่าท่านทำมาไว้ซะสวยเลยไม่ใช่เหรอ
นะโถก็อย่างนั้นอย่างนั้นละหมอมันก็ไอ้แค่เกาะธรรมดาธรรมดามันจะสวยเสยอะไรกันนักหนา อยากจะไปดูคนซะละมากกว่ามั้งบอกผมมาเถอะ
<laughs> มันก็ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ลูกสาวท่านมาอยู่ที่เนี่ยก็ต้องอยากมีเพื่อนบ้าง ถ้าเราไม่ไปดูแลเยี่ยมเยียนเดี๋ยวจะไม่มีน้ำใจ เดี๋ยวท่านจะหาว่าเราไม่ดูแลลูกสาวท่าน
ก็จริงอะหมอ แต่ว่ามีผู้การของผมแล้วทั้งคนน่ะคนอื่นจะต้องยุ่งอะไรด้วยฮะ อ๋อ หรือว่านี่หมอคงจะยังไม่ทราบมั้งว่าตอนนี้นะ คุณหนูน่ะถูกผู้การจองตัวเอาไว้แล้วนะจะบอกให้
ไม่รู้ แล้วก็ไม่เชื่อเลย <laughs> ผู้การของต้นเรือคึกคักข้างเดียวมั้งท่านรักกันจริงอ่ะทำไมถึงโดนหนังสือปาหัวล่ะ ต้นเรือน่ะไปบอกผู้การด้วยว่าคราวหน้าถ้าไปส่งน้ำจืดที่เกาะปูผมจะไปด้วย บอกตั้งแต่ป่านนี้ พอถึงตอนนั้นน่ะ คงไม่มีปัญหาอีกนะ